สวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับก้อนคำ อิสานบ้านแมดครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ผมสิมารีวิวเสื้อครับพี่น้องครับเพราะว่าผมได้สั่งเสื้อมาจากออนไลน์เว็บไซต์หนึ่งครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาแกะเบิ้งกันเลยครับพี่น้องครับว่าเป็นเสื้ออิหยังครับพี่น้องครับ ผมสั่งมาทั้งหมดสามตัวครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเสื้อที่ผมสั่งมาครับพี่น้องครับ ทั้งหมดสามตัวครับสั่งมาจากเว็บไซต์ออนไลน์เว็บไซต์หนึ่งครับพี่น้องครับ เสื้อ YouTube ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขอแกะแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ไปไป ไปไป
เบอร์ XXL ครับพี่น้องครับ นี่คือเสื้อ YouTube ครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผมติด กากออกให้เบิ้งครับพี่น้องครับ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ขันผู้ใดอยากให้ผมแจกอะผมขอหนึ่งหมื่นซับครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิแจกสิบโตครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ พอดีเป๊ะเลยครับพี่น้องครับ เนื้อผ้านิ่มดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ผมกะว่าสิแจกอยู่จักสิบตัวครับแต่ว่าผมขอหนึ่งหมื่น sub ครับพี่น้องครับ ผมจะแจกเลยครับพี่น้องครับ ผมสั่งซื้อมาจากเว็บไซต์ออนไลน์เว็บเว็บไซต์หนึ่งครับ ตัวละร้อยสี่สิบเก้าบาทครับพี่น้องครับเบอร์ XXL ครับพี่น้องครับ สวยครับพี่น้องครับงาม ครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพอกันไหม หักก้อนคำนิดนิดขอให้โดนๆเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม